ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Sword Warrior มีวงเล็บว่า Skibidi Event ด้วยในคลิปนี้น่าจะได้เล่นอีเวนต์นี้อย่างแน่นอนครับ วิธีการเล่น map นี้เล่นยังไง ง่ายนิดเดียวครับ จัดการ monster ในแต่ละดินแดน ใช้อาวุธที่ดีกว่าเพื่อเพิ่มพลัง ที่สำคัญสามารถที่จะเรียนรู้ skill และสามารถที่จะใช้ skill ได้ด้วย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ สามารถที่จะเรียกเหล่าฮีโร่มาช่วยต่อสู้กับเหล่า monster ได้ด้วยและใช่แล้วครับ ฟังจากคอนเซปต์เนี่ย ผมแทบจะเล่น map นี้เป็นทันทีเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าเจ้า map นี้เนี่ยคล้ายๆกับเจ้า map ที่ผมเคยเล่นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเจ้าหญิงจัดการ monster ใช่มันคล้ายๆกันเลยครับ ก็คือเราจะต้องจัดการเหล่า monster ในแต่ละ wave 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 เพื่อผ่านด่านไปนะครับ เมื่อผ่านด่านจนครบเนี่ยเราสามารถที่จะไปโลกใหม่ได้ ซึ่งเจ้า map นี้ครับคนเล่นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมหวังว่าระบบของเจ้า map นี้น่าจะดีมากๆ และในคลิปนี้ครับมีอีเวนต์ Skibidi น่าจะได้เล่นนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นอีเวนท์ที่ไม่ยาก ซึ่งเริ่มต้นมาครับก็แน่นอนเลยว่าเจ้า map นี้มีชื่อว่า Sword Warrior แต่เริ่มต้นมาเนี่ยผมไม่ได้ถือดาบนะ ถือกิ่งไม้น่าจะเป็นดาบหรือว่าไม้ที่กากที่สุดใน map นี้เลยก็ว่าได้ และชี้มาที่เจ้านกตัวนี้คืออะไรเอ่ย กดคุยกับเจ้านกครับ อ๋อ อันนี้คือภารกิจถูกไหมกดรับมา ผ่านสามด่านให้ได้ ดูถูกกันชัดๆเลยนะ โอเค มาผมจะลองโซโล่ผ่านสามด่านให้ได้ นายอย่าเพิ่งมาช่วย เอ่อ มีเพื่อนแบกเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ขออนุญาตให้เพื่อนแบกนะครับ เพราะว่าจะได้เล่นง่ายขึ้น ผ่านสามด่านง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดสักหยดครับ ก็คือเพื่อนแบกผมนั่นเอง ถ้าเกิดเพื่อนแบกเนี่ยผมจะไม่ได้เลเวลนะสิ ถ้าเกิดเราสังเกตที่ด้านล่างครับ จะมีในเรื่องของเลเวลเราอยู่นะ ผมต้องช่วยเพื่อนตีนิดหนึ่งอ๋อเลเวลขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดครับ ถ้าเกิดยืนเฉยๆจะไม่ได้เลเวลนะ อันนี้คือด่านที่สามนี่อ่าผ่านเรียบร้อยครับ ภารกิจแรก so easy และเมื่อเรา level up ครับ ถ้าเกิดสังเกตที่ด้านซ้ายเนี่ย จะมีในเรื่องของดาบแล้วก็การอัปเกรด เราสามารถที่จะอัปเกรดเลือดการโจมตี แล้วก็วิ่งไวขึ้นแล้วก็ critical ฮะ critical ก็คือโจมตีแล้วจะมี damage เพิ่มขึ้นนั่นเอง ผมจะอัปเกรดไปที่ Attack หรือว่า damage ก่อนแล้วกันนะ และเมื่อเราสามารถที่จะจัดการเหล่า monster ได้นะครับ เราจะได้เพชรมาด้วย ซึ่งถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ยเพชรน่าจะเอาไว้เปิดไข่อย่างแน่นอน โอ้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เลือดผมเหลือแค่ สิบสี่ เท่านั้นครับ ผมน่าจะไม่รอด และดูเหมือนว่าตอนนี้ผมเลเวลสามครับ แต่ภารกิจเสร็จแล้วให้มาคุยกับเจ้านก คุยกับเจ้านก รับภารกิจมาเรียบร้อย ส่งภารกิจเรียบร้อยได้เพชรมา ห้าสิบ เม็ด และให้เปิดไข่หนึ่งฟอง โอเค ภารกิจนี้ไม่ยากครับ นี่คือไข่ฟองแรกฮะ ในไข่เนี่ยประกอบไปด้วยอาวุธที่เราจะได้รับนั่นเอง ตั้งแต่กากสุดจนถึงเทพสุดนั่นเอง ซึ่งกากสุดก็คือเจ้ากิ่งไม้ที่ผมใช้อยู่ฮะ โอเค ลองเปิดมาหนึ่งฟองดูซิว่าเราจะได้อะไร เดี๋ยวนะ ดาบระดับ epic สิบสามเปอร์เซ็นต์โย มาถึงเปิดคลิปมาก็เปิดได้ของดีเลยเหรอ โอเค เปิดอีกฟองหนึ่งครับ เผื่อจะได้ระดับ Legend ได้หรือเปล่า epic เล่มที่สองเดี๋ยวนะ ผมสามารถที่จะใช้ดาบได้กี่เล่มเนี่ย โอเค แล้วกด Equip Best ครับ เราสามารถที่จะเอาดาบนะครับมารวมกันได้ แต่จะต้องมีดาบทั้งหมด สาม เล่มที่ซ้ำกันนะ แล้วก็รวมกันเพื่ออัปเกรด แต่ก่อนที่เราจะเล่นไปมากกว่านี้ครับ ขอแวะศึกษาเจ้า map นี้ก่อนนะ เพราะว่าเจ้า map นี้ระบบค่อนข้างที่จะเยอะมาก อันดับแรกเลยคือช่องดาบครับ ก็คือผมเปิดให้ดูแล้วถูกไหมเราสามารถที่จะใช้ดาบที่ดีเพื่อเพิ่ม damage ได้ แล้วก็อันนี้การอัปเกรดครับ อย่างที่เรารู้กันสามารถที่จะอัปเกรดนู่นนี่นั่นได้ ส่วนอันนี้เครื่องประดับเหรอ เครื่องประดับแต่ละอันนะครับจะเพิ่มไม่เหมือนกัน บางอันเพิ่มในเรื่องของเลเวล บางอันเนี่ยเพิ่มในเรื่องของ damage แล้วก็โจมตีไวขึ้น blah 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 ว่ากันไป โอเคเดี๋ยวผมค่อยแวะกลับมาครับ ส่วนอันนี้คือ skill เราสามารถที่จะใช้ skill ได้ครับท่านผู้ชม ต้องมีในเรื่องของ skill point ฮะในการที่จะอัปเกรดหรือว่าใช้งาน skill นั้นๆ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มี ส่วนอันนี้คือการ rebirth ครับ การ rebirth เนี่ยจะทำให้เรานั้นได้ในเรื่องของ skill point แล้วก็ damage เยอะขึ้น แต่ว่าเยอะขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของเลเวลอีก สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้น่าสนใจ ซึ่งในการ rebirth นะครับ เราจะต้องมีเลเวลตามที่เขากำหนดแล้วก็ rebirth นะ แต่ว่าการ rebirth จะ reset ทั้งหมดเลย อันนี้ก็แอบแบบเซ็งอยู่นิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรอะ dummy เหรอ เราสามารถที่จะฟาร์มกับเจ้า dummy ฮะ เพื่อเพิ่มเลเวลได้ ซึ่งการฝึกกับเจ้า dummy นะครับ ได้เลเวลแค่ครั้งละหนึ่งเท่านั้นนะ แต่ว่ามันเหมาะกับเลเวลน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดเลเวลเยอะเนี่ยผมไม่แนะนำอย่างแรงเลย เพราะว่ามันได้เลเวลน้อยมากๆ โอ้โอเค ตอนนี้ผมเลเวลห้าเรียบร้อยครับ สามารถที่จะ rebirth ได้ rebirth เรียบร้อย แล้วก็มาส่งภารกิจตรงนี้ จากนั้นฮะเมื่อเรา rebirth เนี่ยอย่างที่เรารู้กันครับ เราจะได้ในเรื่องของ skill point มา เราสามารถที่จะเอา skill point จากการ rebirth เนี่ยมาซื้อหรือว่ามาอัปเกรดการใช้ skill ได้ กด level up แล้วก็กดใช้งานมา โอ้ ซึ่งเมื่อเรากดใช้งานมาแล้วนะครับ skill ที่เราได้มาเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ตัว Q กับตัว E หรือว่าตรงกลางตรงนี้นั่นแหละ โอเค แล้วก็มาส่งภารกิจ เจ้า map นี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นไม่ยากเลยนะ รู้สึกว่าจะเล่นง่ายด้วยซ้ำดูเหมือนว่าเจ้า map นี้ระบบจะดีมากๆ ขอแวะมาดูร้านค้าหน่อยแล้วกันว่าร้านค้าจะดีหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เขาแนะนำครับ Limited นะ Limited อีกแล้วเหรอ damage แปดร้อยสิบ Demon Sword ราคา สองพันแปดร้อย Robux คำว่า Limited เนี่ย มันเป็นเส้นบางๆ กับคำว่าหลังหักมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ซื้อเจ้าดาบ Limited ก็แล้วกัน ผมขอข้ามมาซื้อในเรื่องของ game pass ที่น่าสนใจก่อนครับ อาทิเช่น game pass วี ไอ พี ครับ game pass วี ไอ พี เนี่ยจะให้ในเรื่องของการคูณเพชร หนึ่งจุดห้า แล้วก็คูณเลเวล หนึ่ง งจุดห้า อันนี้ผมว่าคุ้มค่านะ หกร้อย Robux ไอ้ยาราคาแพงเอาเรื่อง แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเติม Robux ราคาถูก แถมยังส่งไวทันใจภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเนี่ย ก็สามารถที่จะ search Facebook เจ บี Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทางร้านเนี่ยมีบริการเติม Robux ที่ผมนั้นเติมประจำอยู่แล้ว อย่าลืมที่จะแวะไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เติมแพ็คเดิมมาเลยฮะ แพ็คประจำผมเลยนะ สองพันสองร้อย Robux ราคาเพียงแค่ หกร้อย บาทเท่านั้น คุ้มเกินคุ้มฮะ อันนี้ผมแนะนำที่สุดแล้ว ฟันดาบได้ไวขึ้น อืม อันนี้น่าสนใจนะ ราคา สี่ร้อย Robux โอเค ซื้อมาเลย แต่ว่าราคา game pass lucky ของเจ้าแบบนี้ก็แพงมากๆเลยนะ super lucky ราคา หนึ่งพันสามร้อย Robux ผมจะซื้อดีไหม เดี๋ยวก่อนนะ นี่คืออีเวนต์ Skibidi เหรอ เอาล่ะ ผมว่าเจ้าอีเวนต์นี้น่าจะมีอะไรดีๆ รอผมอยู่แน่นอน เอ๊ะ อะไรเนี่ย นี่คือเจ้า Cameraman เหรอ เอ่อ สวัสดี Cameraman สวัสดีฮีโร่ นายต้องการที่จะช่วยเราจัดการกับเจ้า Skibidi Toilet หรือเปล่า แน่นอนฉันจะช่วยนาย แต่นายมีของให้เราหรือเปล่าอ่ะ ผมได้เจ้า Cameraman มาเป็นฮีโร่เหรอ What ผมมีฮีโร่แล้วครับ นี่คือฮีโร่คนแรกของผมเหรอ ซึ่งเจ้า Cameraman นะครับจะช่วยเราในการโจมตีเหล่า monster ได้ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ และตรงนี้คือ Event Shop โอ้ Event Shop ตรงนี้มีอะไรอ่ะ นี่คือฮีโร่เหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ Titan Audio บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ความไว และนี่คือ Titan Audio Man เดี๋ยวนะ Audio กับ Audio Man มันต่างกันยังไงเนี่ย อันนี้เนี่ยผมไม่ได้ติดตามซีรีส์ของเจ้า Skibidi นะ ก็เลยไม่รู้ แต่ว่าราคาแพงมากเลยอ่ะ ไอ้กลมๆอันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือที่กดชักโครกเหรอ มันคุ้นๆมากเลยอ่ะ ราคา เก้าพัน ไอ้ยา โอ้ แต่ว่าสามารถที่จะเอามาซื้อในเรื่องของเพชร แล้วก็ booster ได้ด้วยนะ อันนี้น่าสนใจนะ ที่กดชักโครก หมื่น อัน ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า Robux ไอ้ยา นี่คือการเล่นอีเวนต์แบบทางลัดเลยก็ว่าได้นะครับ ผมขอซื้อมาก่อนเลยเพราะว่าผมสนใจเจ้า Titan Audio Man มากๆเลยอะมันอาจจะคุ้มค่าก็ได้นะ ราคาของมันอยู่ที่ เก้าพัน เลยนะครับ ราคาแพงที่สุดในอีเวนต์แล้ว โอเค ผมลองซื้อมาเรียบร้อย ไม่รู้นะครับว่ามันจะ โอ พี หรือเปล่านะ แต่ว่าอยู่ในหมวดหมู่ฮีโร่ครับ อยู่ตรงนี้ โอเค กด Equip มา นี่คือ Titan Audio Man หน้าตาเท่มากๆ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าคุ้มค่าหรือเปล่าที่ซื้อมา แต่ก่อนที่จะเล่นครับ ผมเห็นสิ่งที่น่าสนใจท่านผู้ชมฮะ เพชร สามหมื่น เม็ด ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดเราเปิดร้านค้าครับ เพชร สามหมื่น เม็ดเนี่ย อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า Robux แต่ถ้าเกิดผมซื้อด้วย Robux ที่ผมมี สี่ร้อยสี่สิบเก้า Robux ผมจะได้อันนี้ หนึ่งหมื่น ชิ้น และเอา หนึ่งหมื่น ชิ้นอันนี้มาซื้ออันนี้ ว้าว มันคุ้มกว่าเห็นเลยนะ ประเด็นก็คือมันจำกัดหรือเปล่า โอเค ผมจะลองซื้อดูครับ ซื้อมาก่อนเลย หมับก็ให้ แล้วก็หมับก็ให้ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มีจำกัดเหรอ ตอนนี้ผมมีเพชรแสนสองท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยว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  <laughs> โอเค ตอนนี้ผมสามารถที่จะเปิดไข่ที่แพงที่สุดในดินแดนแรกเลยครับ ฟองละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชร ได้แบบงงๆด้วยฮะ What?
ว้าว Legend ผมได้ดาบระดับ Legend ครับ เดี๋ยวก่อนนะ damage แปดสิบสาม ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว โอเค เปิดเพิ่มเลยครับ เดี๋ยวนะผมไม่ได้ซื้อ game pass lucky ด้วยซ้ำนะ นี่เป็นผลพลอยได้มาจากซื้อเจ้า Audio Man หรือเปล่า นายคือตัวนำโชคใช่ไหม ผมรู้สึกว่าการเอา Robux ไปซื้อที่กดชักโครกเนี่ย คุ้มมากๆเลยในการฟาร์มเพชร โย่นี่คือวิธีการฟาร์มเพชรสินะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้า Titan Audio Man ที่ซื้อมาในราคา เก้าพัน เนี่ย มันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ แต่เขาบอกว่าเจ้า Titan Audio Man เนี่ย โอ้ เขาจะช่วยผมโจมตี แบบนี้ เฮ้ย อันนี้เท่มาก เดี๋ยวนะ กลายเป็นไททันตัวเบ้อเร่อเลย และประเด็นคือ damage เยอะด้วยไง <laughs> คือสามารถที่จะ one shot ได้เลยนะ แต่ก่อนอื่นครับ ขออัปเกรด damage ก่อนเลย และเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเจ้า Titan Audio Man ผมมันไม่โจมตีอ่ะ เดี๋ยวเจ้า Titan Audio Man ผมมันมี cooldown ท่านผู้ชมฮะ ต้องรอให้ cooldown เต็มหลอดก่อน มันถึงจะแปลงร่าง ให้ตายเถอะ <laughs> มี cooldown ด้วยอ่ะ ด่านที่ ยี่สิบเอ็ด มี monster ที่โจมตีแรงพอสมควรเลยครับ ตอนนี้เลือดผมลดแบบรัวมาก เดี๋ยวก่อน เจ้า Titan Audio ผมมันแบตหมดฮะ <laughs> ตอนนี้มันไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้ ผมน่าจะไม่รอดเรียบร้อยครับ ด่านที่ ยี่สิบสาม ก็ถือว่าไปได้ไกลอยู่นะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ limited อีกแล้วเหรอ เก้าสิบเก้า Robux ได้ในเรื่องของดาบ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ในเรื่องของ skill เหรอ หรือว่า อ๋อ ของตกแต่งบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี เก้าสิบเก้า Robux เองนะ <laughs> ตอนแรกกล่าวว่าจะไม่ซื้อแล้วนะครับ อันนี้คือ starter ใช่ไหมโอเค อันนี้คือเหมาะกับผู้เล่นมือใหม่ โอเค โอเค ผมเชื่อก็ได้ เรียบร้อยครับ โอ้ ดาบเท่มาก ซื้อเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานของตกแต่งอันนี้ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ใช้ดาบเล่มนี้ครับ อุ๊ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมมัวแต่ซื้อของใน Event Shop จนลืมเล่น อีเวนต์ของเจ้า map นี้ไปเลยครับ อู้ สามารถที่จะไปกับเพื่อนได้ถึง หก คนเลย เฮ้ย เอาล่ะ ผมรอลุ้นนะครับว่าจะมีอะไรอยู่ในอีเวนต์นี้ แต่แน่นอนว่าจะต้องมีในเรื่องของ Skibidi อย่างแน่นอน เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเจ้า Cameraman กัน แต่นี่มันไม่ใช่ Cameraman ดิ อันนี้มันคือเจ้า ที วี Man ถูกไหมโอ้โห ซาวอลังการมาก โอ้ นั่นคือเจ้า Skibidi Toilet ครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวนะ Titan Audio ทำไมนายไม่แปลงร่าง นายควรจะแปลงร่างมาช่วยโจมตีหน่อยสิ โอ้ ตอนนี้ Titan Audio ผมแปลงร่างแล้วครับ <laughs> ต้องให้บ่นใช่ไหมถึงจะยอมแปลงร่างเนี่ย นี่คือเจ้าบอส Skibidi ครับ เลือดเท่าไหร่ และเดี๋ยวก่อนไททันผมมันแปลงร่างกลับเฉยเลย มา โจมตี ว้าวว้าวมันโจมตีผมแรงมาก ประเด็นคือผมไม่สามารถที่จะฮิวเลือดตัวเองได้ด้วยไง เดี๋ยวนะ ผมชนะเหรอ What ชนะแบบงงๆ อยู่ๆมันก็ตายฮะ มันตายได้ไงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าผมไม่ต้องการฮีโร่ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ และมันมี game pass ใช้ฮีโร่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัว ไอ้ยา แปดร้อย Robux <laughs> มันก็แอบจะแพงอยู่นะ แต่ผมก็ทำใจครับ อันนี้ผมแวะไปเติม Robux มาอีก หนึ่งพัน Robux จากร้าน JB Top Up นะครับ ใช้เวลาไปประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเห็นจะได้ แต่ก็ขอจัดมาก่อนเลย แปดร้อย Robux โอ้โห ในคลิปนี้ <laughs> เจ้าแบบนี้ถ้าเกิดมันไม่สนุกจริงผมไม่ซื้อนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะใช้ฮีโร่ได้ สอง คนถูกไหมซึ่งตอนนี้ผมก็มีแค่เจ้า Cameraman อันนี้ โอเค กดใช้มาครับ Cameraman กับเจ้า Audio Titan โอเค ผมว่า สอง คนนี้น่าจะร่วมมือกันได้ดีเลยทีเดียว ผมจะไปกันต่อเลย ภารกิจของผมตอนนี้ก็คือ ต้องผ่านด่านที่ สามสิบ ให้ได้ คือด่านที่ สามสิบ เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันก็แอบยากอยู่พอสมควรนะ แต่ด่านแรกๆเนี่ยบอกเลยครับว่า easy มากๆ โอเค โซโล่เหมือนเดิมแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อน ทำไมเจ้า monster ทั้งหมดในดินแดนนี้ถึงกลายเป็นเจ้า Skibidi Toilet เจ้า Skibidi Toilet มายึดเมืองนี้หรอ คือ monster ทุกตัวที่อยู่ในดินแดนนี้นะครับกลายเป็นเจ้า Skibidi Toilet หมดเลย และประเด็นก็คือเจ้า Cameraman เนี่ยมันวิ่งไปโจมตีให้ผมด้วย ผมรู้สึกว่าเจ้า Cameraman มันมีประโยชน์มากๆเลยนะ ดูสิ มันเดินไปต่อยในเรื่องของเจ้า Skibidi ให้ผมเองเลยอ่ะ มันมีประโยชน์กว่าเจ้า Audio Titan อีก แต่ว่า Audio Titan มันได้เท่ไง แถมแพงอีกต่างหากนะ คือผมจำเป็นจะต้อง rebirth ถูกไหมเพราะว่ามันจะเพิ่มในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ถ้าเกิดไม่ rebirth เนี่ยก็น่าจะไม่ได้ โอเค มาครับ ฟาร์มกันต่อ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้า Cameraman กับเจ้า Titan Audio เนี่ย มันจะก๊อปปี้ในเรื่องของ damage เราส่วนหนึ่งนะ ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ยิ่ง damage เราเยอะเท่าไหร่เนี่ยฮีโร่สองคนนี้นะครับ ก็จะ damage เยอะขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นผมก็เลยเน้นอัพมาที่ damage นะ แต่จริงๆควรที่จะอัพอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ควรที่จะอัพ damage อย่างเดียว เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมมาที่ด่าน สี่สิบ แบบงงๆ โอ้แต่เดี๋ยวก่อนอ้ารอบนี้มันอึดมาก เจ้า Skibidi Toilet มันอึดมาก และเลือดผมมันไม่เพิ่มขึ้นเลยอ่ะ มันมีวิธีที่จะเพิ่มเลือดนอกจากอัพเลเวลไหม คือตอนนี้เนี่ยผมต้องเน้นอาศัยการอัพเลเวลเพื่อเพิ่มเลือดเอานะ <laughs> คือผมอาจจะโดนโจมตีแค่ สอง ครั้งแล้วผมอาจจะตายได้เลย แต่ประเด็นก็คือผมเหลือแค่ สิบ ด่านเท่านั้นครับ เจ้า Titan Audio เนี่ยค่อนข้างที่จะอู้งานมากๆเลยละโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ แย่แล้วท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้เลือดผมเหลือแค่ แปดสิบ เท่านั้นครับ ผมโดนโจมตีครั้งเดียวเนี่ย ก็คือผมไม่รอดเลยนะ โอ้ ไม่ผ่านฮะ ได้แค่ สี่สิบสี่ ด่านเท่านั้น เหลืออีกแค่ หก ด่านครับ ผมจะสามารถผ่านทั้งหมดได้แล้วในดินแดนแรก เฮ้ย ผมรู้สึกว่าเจ้า map นี้มันสนุกมากเลยอ่ะ อาจจะต้องไปเล่นนอกรอบจริง ๆ แล้วนะ อย่าลืมครับ กดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆฮะ เดี๋ยวมาต่อกันใน อี พี ที่สองเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ see you next time.